มาเราด้วยฝั่งนี้มาเราด้วย
เล่นไหมครับ
ไม่ก็เล่นให้ได้เอา RR ก็ไปเล่นอยู่ในมอนเฮดถูกไหม
ให้เขา
ไดมอนเฮด
เขาจะยอมรับสภาพ
แก๊งเดียวกันนะว่า
อ่ะเอ้าอะไรเนี่ยมาพูดกับผมว่าผมงงเนี่ยเขาแซวผมว่าแก๊งเดียวกัน
กิจถ้าคนขาดไอ้ไอ้พวกนี้ไม่ขาดนี่หว่า
คุย story ครับพี่วัน
กินอะไรอ่ะ
โอเคสักครู่สักครู่สักครู่กำลังตามพี่ต้าให้อยู่
ครับผม
ได้ได้พี่ได้ได้
แต่มันเฮดว่าไงบ้างครับ
ต้องอันนี้นะไม่ไม่ให้มันพรุ่งนี้นะต้องคุยวันนี้แล้วก็ได้ตีพรุ่งนี้นะมันจะได้สับล็อตไม่ได้
อ่าเล่น story ไหมครับห้าไฟให้
อ่าแป๊บแป๊บโอเคโอเค
เออ
ไหนๆก็มาเราที่แลนด์แล้ว
แล้วแล้วอะไรล่ะครับ
เล่นเฉยๆนะ
นะ
อ่ะมาอาสภาจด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 คนหนึ่งใครจดสภา
แต่ผมเดี๋ยวขอเออพี่อ้วนครับเดี๋ยวขอเคลียร์ไอ้เรื่องเก่าก่อนได้
เรื่องเรื่องไหนครับอ่าเราลองพูดเลยครับ
ที่ผมส่ง
กูคาใจพี่อ้วนเขาโผล่มาจากไหนวะ
เรื่องเก่าอ่ะเดี๋ยวสักครู่นะเออว่ะส่งมาแล้วใช่ไหมยังไม่ได้ดูเลย
เธอโบมา
ตอนแรกผมก็เห็นเขาเออเห็นเขามาแลนก็เลยห้ามน้องว่าตอนแรกมีน้องบอกมีงานเราผมก็รีบมา
อือฮึโอเค
ผมก็เลยมาเจอเอาก็เห็นเถียงกันไปเถียงกันมาผมพูดดีๆก็เขาก็มาใส่ลงกับผมเฉยเลยผมก็งงเหมือนกันเนี่ย
อุ้ยไม่น่าใช่นะครับ
สักครู่นะสักครู่นะเดี๋ยวผมขอขอเอาเอาเรื่องเก่าแป๊บหนึ่งเอาเรื่องเก่าแป๊บหนึ่ง
ไม่ได้พูดดีนะ
เออ
พอดีมี
พี่ก็เอาน้องมา
มีเรื่องที่เขามาแจ้ง
มาสภาเลยดีกว่าเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องมาบัฟกันอะไรอย่างนั้นไงน้องคุยไปตรงนั้นมันไม่ได้อะไรพี่ก็เลยบอกว่าเอองั้นมาตรงนี้เลยดีกว่าใครที่ไปนี่กับเขาอ่ะไปนี่กับเขาไม่ต้องไปแล้วนะถ้าคุยสภาแล้วอ่ะ เออมัน
เอ่อ
เฮ้ยมีข้าวป่ะชายตาย
เล่นอะไรไป
หนึ่งสามหนึ่งอ่ากระเป๋าสี่หนึ่งแปด
พี่ต้าพี่ดูคลิปก่อนที่ผมส่งให้ เรื่องเก่าที่เดมอนเฮดมาแจ้งอ่าเราเราไปทีละเรื่อง
ห้องส่งหลักฐานเหรอ
อืมใช่ผมส่งให้พี่ใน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 ข้างนอกอ่ะผมส่งให้แล้วส่วนตัว
ไม่มี
นี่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 
ดูแป๊บ
ผมรู้แล้วพี่พี่ต๊อด
เรื่องอะไรอะ
รู้ไหมทำไมมันถึงมั่นใจ
ทำไมอะ
นได้คนจากรายลักษณ์มาสองคนเป็นไม้ไม้ไม้โหดอะวงไฟอะผมรู้จัก
เออเอามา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 ไม่เป็นไรเอามาเอามา
ไม่รู้ว่าไม่ได้
มึงก็ต้องเชื่อมั่นในเพื่อนแค่นั้นเอง
เอออ้วนอ้วนเปิดนี่ก่อน
อ่าสักสักครู่นะครับสักครู่
อะไรวะเนี่ย
ได้ได้ได้ไม่ผมขอเชิญหน่อยครับขอขอเชิญหน่อยเชิญนะครับอยู่ไหมฮะ
ครับครับพี่
ตอนนั้น DMH ชอบล้อเรายืมมือคนอื่นช่วงที่เวทมาช่วยอ่าดูสภาพมัน <laughs> ตอนนี้ก็ RR ไม่หยุด เออเอามาเหอะ เอามาเหอะ ชนะได้จะได้ไม่มีคำพูดเนี่ย
ฮัลโหลครับพี่ฮัลโหลครับ
อ่าต่อครับถ้าเกิดเป็นกรณีเนี้ยถ้าเกิดแบบว่าซื้อ ซื้อเรื่องเนี้ยไม่ได้ใช่ไหมต่อแค่ออกสภาไปแล้วก็ไปไล่กระทืบมันก็ได้ ถ้าเกิดมันสวนก็ก็แค่แคปดูไปแค่นั้น
โอเค ได้ได้อยากเล่นวันวันพรุ่งนี้สอง
เพราะ มันก็ถ้าเกิดอยากเล่นมาพรุ่งนี้ก็ต้องไปออกปุ๊บแล้วก็ไล่กระทืบมันจนมันหลุด
โอเคโอเครู้เรื่อง
ก็คือจนมันสวนอะ แล้วพอมันสวนปุ๊บต่อก็มาสภาแล้วก็แคปรูปมาแล้วก็
ได้ได้ได้
คุย story ก็น่าจะหลุดง่ายอยู่
มันทำเฮี้ยอย่างมันอะ มันสั่งยังอะ
มาไอ DMH ตรงนี้ที่ที่เราที่เราส่งละกันอ่าเมื่อกี้ที่เรียกไปอธิบายบอกบอกทางเสียไม่ได้ก่อนละกันให้เขาไปอธิบายเรื่องคลิปมากกว่า ว่าสถานการณ์เป็นยังไงตรงนี้เดี๋ยวผมต้องต้องลองให้นายกเขาดูหรืออะไร
ครับ
แต่ในมุมผมละกันนะขออนุญาตนะ ผมยังมองสำหรับผมนะว่ายังมองว่ามัน มันเฉยๆก็คือเหมือนเป็นการแบบไปยืน แบบไปยืนเล้ากันไปเล้ากันมาแล้วก็มีฝั่งนู้นมาเล้าด้วยฝั่งนี้มาเล้าด้วย แต่ว่าสำหรับผมมันจะเข้าข่ายยังไงเรื่องของพันธมิตรหรือเรื่องของมั่วลี่อะไรเงี้ยตรงนี้เดี๋ยวต้องปรึกษาอีกทีหนึ่งแต่ในมุมผมผมยังคิดว่ามันมันเป็นเป็นเป็นการเป็นการที่แบบเข้ามาลุมพูดคุยกันมากกว่า
<laughs> อ๋อ
มาลุมเล้ามาลุมเล้า
อ๋อไอ้วันที่มันมันเพิ่งมาวันแรก
มันไม่ได้แบบ
ไอ้วันเพิ่งมาวันแรกแล้วแล้วที่เราไปยิงกันอะจำได้ปะ
แรกอะไรอย่างนั้นไม่ใช่
จำได้ปะกิจ
อ่าพี่ตาพี่พี่ตาครับเป็นเคสที่อยู่แลนด์เขาถูกไหม ที่มีโกที่มีโกดโกดเอ็มดี
ไม่เป็นไรเอาตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยว ใช่ใช่ใช่
อ่ะพวกผมสามารถพูดแย้งได้เลยพี่มันเป็นเคส
อ๋อ
อ่าคนเนี้ยคนข้างหน้าผมเนี่ยเขาหายไปสองเดือนก่อนหน้านั้นตอนเขาอยู่ไดมอนด์เฮดช่วงนั้นเขาก็มาเรา
ครับ
SMD แบบเนี้ยตลอดพี่แล้วสุดท้ายผมกับเขาก็
อ๋อ
แก๊งเขาก็ไม่ต่างคนต่างไม่มี protect อ่ะมันก็มันก็เรากันได้อยู่แล้ว
อ่าไม่เป็นไรตัว ผมผมฟังเมื่อกี้อ่ะก็ตรงๆเมื่อกี้เรียกไปไม่ได้ว่าไปอะไรก็คืออยากทราบเขาก็เล่าแหละว่าเขาทวิตว่าเขามีแคปชั่นมีอยู่แลนอะไรเงี้ยแล้วอยู่ดีโค้ดโค้ดก็ตามมาพอโค้ดตามมาเสร็จปุ๊บก็มีการเล้ากันระหว่างโค้ชและ
อ๋อ
เอ็ม ดี ก็เหมือนมีมีแทรกเรื่องคำพูดเล้ามาด้วยเขาเลยมองว่าเอ้ยมันมั่วรี่หรือเปล่าแล้วพี่ก็ถึงบอกว่ามันมันมีโอกาสเกิดเกิดขึ้นได้มันมันอาจจะไม่แบบไม่ใช่ว่าแบบไปรี่โค้ชและ เอ็ม ดี ไปเด้งอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ถึงขั้นมั่ว
แค่แค่ต้องย้อนกลับไปอะ
แต่แต่ตรงเนี้ยผมยังไม่ตัดสินใจผมเดี๋ยวผมให้นายกตัดสินใจ
อ๋อได้ครับได้ครับ
แล้ว
ลองดู
แค่
ก็
ได้ครับ
แค่
ประมาณ
เพราะ
แค่พี่ตา
นั้น
ว่าผม
น่าจะต้องบอกนะแค่แค่แค่ย้อน
มาทีนี้เอา
ผมแย้ง
กลับไป
เอาเรื่องเอาเรื่องตรงนี้ก่อนเอาเรื่องตรงนี้ก่อน
ได้นะ
มันยังไงคือใครแทงใครอ่ะ
ครับ
อ่า SMD แทงครับเรื่อง
อืม ฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นครับ
แทง
เรื่องเกิดจากการที่พวกผมอ่านจบ story คุยที่สภาใช่ไหมพี่แล้วก็กลับ land กัน
กับแลนอ่าใช่ครับ
อ่าแล้วก็เจอเขา
จบลี่กับใคร
กับ
จบนี่กับนาคอนเนี่ยพี่
หลบลี่กับนาคอสเสร็จปุ๊บกับแลน
อ่า กลับ land กันทยอยกันกลับ land แยกย้ายกันแล้วแล้วก็อยู่ดีก็เห็นน้องวอลบอกว่าเอ้ยเจอ เสื้อขาวไดมอนด์เฮดมายืน
ใช่ครับ
ครับ
อยู่แลนด์
ผิวปากอะไรอย่างเงี้ยแบบ
แล้วก็ ผิวปากมาอะไรหรือ
หืม
แลนใคร
อะไรเนี่ย
แลนผมครับไอแลนเอ็นดีดี
แลน แลนเอเอแลนที่พวกผมยืนกัน
อ่า
ฟิมิน่า
แล้วกัน
อ่าครับครับครับโอเคแลนที่พวกเรายืนกันแล้วกัน
อ่า
อ่าใช่
อ่า
นะที่เรายืนกันครับ
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็ไปตอนแล้วน้องๆในแก๊งก็ไปยืนคุยก็ไปเล้ากันไปมาแล้วสุดท้ายเขาก็หลุดแบบว่าพูดแบบว่าตอนพูดคำว่า ผมชื่อตั้มอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาก็บอก
ครับพี่
หลุดแลหลุดแลประมาณนะประมาณแล้วมันก็คือคำพูดที่
กำลังดีเลยพี่ช่วงนี้
มันก็สามารถแทงกันได้แล้วประมาณ ด้วยคำพูดของเขาแล้วก็ มาส่งสภาก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะเล่นไหมถ้าเกิดเรื่องนี้เล่นไม่ได้ก็เดี๋ยวไปนอกสภาพวกผมก็ไปหาเรื่องเล่นกันต่อ ถามเขาแค่แค่แค่ล่ากมาเพื่อจะถามว่าเขาจะเล่นไหมอะ
ตอนแรก เขา
ไอ้แต่เห็นแล้วพอเราเราไปยืน
อ่าตอสตอสตอส
ครับ
ผิวปากอยู่แลน จริงๆไหมอ่ะ
skin list อันเท่าไหร่
ผมไม่ได้ผิวครับผม
ไม่ไม่พูดนะไม่พูดนะว่าแลนใครเราจะไปยืนนะผมผมไม่ติดเรายืนแลนไหนก็ได้
skin list อะที่เป็นกล่องสีทองทองอะ
แป๊บนึงพี่แป๊บนึงแป๊บนึง
แล้วเราไปยืนผิวปากอะไรไหม
เออ คือ
ขออนุญาตนะครับพี่ต้าทำอย่างเงี้ย แล้วก็ใช้แมแบบอย่างเงี้ย
เรียบร้อยแล้วพี่
อย่างเงี้ยครับ
เรียบร้อยเรียบร้อยพี่เออคือมันอย่างนี้ครับคือผมอะเพิ่งเก็บรถเข้าไปแล้วผมก็เดินเข้าไปในแลนด์ครับผมแค่แบบไปเดินแบบเดินเล่นครับหญ้า
ครับครับ
โอ้โห
มันดกดีทางนั้นผมไปเดินเล่น
อันเห็นไหมล่ะ
อ่าไม่เป็นไรอ่ะไม่เป็นไรแล้วแล้วแล้วเราทำไงต่อ
อ่ะผมก็เดินเล่นเฉยๆครับแล้วอยู่ดีเขาวิ่งมาตามผมผมยังไม่ได้ผิวปากเลย
ฮะ
แต่บอกผมผิวปาก
วิ่งตามเดินมาหาพวกผมเองนะบอกผมวิ่งตาม
เออ โอ้ผมเดินตอนไหนผมเดินแค่แบบ ตรงอิฐที่มันปูเปล่าผมมาเดินเล่นเฉย
อ่า อ่าพี่พี่ต้าตัดบทเลยพี่คือมัน
เออ
มีมีมี protect ป่ะมี
มันมันไม่ไม่มี
protect ป่ะ
ไม่ไม่มีต้องกลัว
protect คู่พี่สุดท้ายต่างคนต่างเรากันแต่ถ้าเกิด มันซื้อเรื่องไม่ได้หรือเขาไม่อยากเล่นด้วยหรือเขาไม่เขาไม่
อันนี้จะถามดีกว่าดัมเฮดถ้าเราไปยืนนั้นเราดูเราก็เหมือนแบบไปไปแย่แย่แย่ตีนอยู่นะเราเราอยาก
อ่า
อ่าประมาณนั้นนะความเป็น
เล่นไหมเราอยากเล่นไหมอยากเล่นไหม
อยากอันนี้แค่ถามว่าอยากเล่นไหมครับ
จริงอ่ะ
อยากเล่นไหมแค่นั้นเองอยากเล่นไหม
เราจะได้ไม่ต้องปวดหัวสภาด้วย
ถ้าเราถ้าเราไม่อยากเล่นก็อาจจะต้องระมัดระวังหน่อยว่าเราบางทีเรารู้นะเขาอยู่บริเวณนั้นอาจจะต้องหลีกเลี่ยงหน่อย
ๆเออ แล้ว SMD อยากอยากเล่นไหมครับ
โอ้ยไม่ไม่ยากหรอกแต่ว่าก็ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นให้ได้ ไม่ไม่ค่อยจะเล่นได้ครับผมเล่นได้มันจะได้เคลียร์แผลกันด้วยเนาะพี่ต้าเนาะ
ไม่ผมผม ผมถามดู อยาก อยากเล่นไหม
อ่าก็ จะดี
อยากเล่นครับอยากเล่นครับอยากเล่น
ไม่ใช่เล่นได้ครับ อยากเล่นบ้างไหม
มากๆเลยครับ
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไรมามามาเดี๋ยวเล่นให้เล่นให้มามา
โอเคครับ
เล่นอะไรเล่นอะไรดีอ่ะ
เอากี่ไฟอ่ะ
เอาซะ
ห้าไปเลยแก๊ง
ห้าห้าครับพี่
สี่ดาวตีกันแล้ว
ครับผมเอาให้ไหม
แล้ว
ได้ครับ Five M เต็ม max เลยครับ เต็ม max ครับพี่เต็ม
เออพี่ตาครับแล้วเรื่องเก่าก็คือต้องรอ
ตรงเนี้ยผมก็เลยจะตัดว่าถ้าอย่างนั้นถือว่าที่ SMD ไปพูดใส่ไอ้โลโก้อะไรของเราอ่ะก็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 ตีไปดิก็ตี
บอกคนเข้าแก๊งเรา
ไม่ใช่ครับพี่ตาคือเมื่อวานอ่ะ SMD เขามี story กับน้องเชงอ่ะเขามายืนเล้าผม
ฮะ
ได้เหรอครับ
มันเยอะเขาเรียกว่าเราเหรอลองลองให้ให้พี่ต้าดูก่อนก็ได้นะ
อุ้ยส่งไปแล้วครับ
อ๋ออันที่อันที่ส่งมานี่คือมีเขามี story กับเราเชง
เขามี story กับน้องเชงแล้ว
อ้าวพี่อ้วน
สักครู่สักครู่สักครู่ผม
ขอเข้าแก๊งอ่ะให้บอกให้
ผมไม่ได้เช็คเรื่องนี้ไงไม่มีใครบอกผมเลย
ให้ขอเข้าแก๊งต้องรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวไปแป๊บนึง
อืม
ห้าสองห้าสอง
แต่แต่มันนี่มันนี่ไม่ กิดบอกไปได้ก็ได้นะลองลองลองไปฟังดูมันมันบอกว่าพวกสูตรดำเยอะเลยอะจำได้ปะ มากันเยอะเลยสูตรดำ จำได้ปะ
อ่า
แล้วมัน
ผม
มันบอกว่าเรามีอะไรด้วยหรือเปล่าใช่ปะ
เออ
แล้วก็ผมขอพูด
เพราะว่าสูตรดำมาเยอะ
จุดเริ่มต้นที่ทำให้น้องน้องผมพูดกันอ่ะเพราะว่าที่เขาพูดว่าสูตรดำมากันเยอะเกินเลยแล้วคราวนี้ตอนก็ถามว่าแล้วมายืนดูไม่ได้หรอประมาณนั้นแล้วตอนนั้นก็เป็นคำพูดที่แซะมาแล้วน้องๆแล้วน้องๆ
ไม่ไม่จะจะไอให้ดูไหมล่ะ
น้องๆในแก๊งก็รู้สึกโอเคก็เลยพูด
ได้นะ ผมแย้งกันได้
อ่าครับผมก็ก็อย่างที่เขาพูดมาใช่ไหมครับว่าที่ผมพูดไปอย่างนั้นว่าพูดไปว่า สีดำคือมามืดเลยแต่ผมก็ตอนตอนท้ายผมตอบว่าอะไรผมก็ไม่ได้มีอะไรนะ
อ่ะผมก็ไม่ได้มีอะไรสุดท้ายผมก็ไม่มีอะไรคุณนะผมก็ขับออกปกติของผมนะ
คือผมก็พูดเฉยๆผมไม่ได้
อ่า ครับผม
ก็ก็นั่นแหละพี่แล้วสุดท้ายมันก็ไม่ได้มีอะไรแล้วก็ไม่ได้ไปเล่าอะไรกันต่อ ก็คือแยกย้ายกันตรงนั้นครับแค่นั้นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้หลุยไปพูดข้างหน้าหลุยคืออะไรวะพูดวงใหญ่ดิ
เมื่อกี้มีดัมเบิลเฮดแซสกอร์ที่ผมแพ้ห้าสองครับเมื่อกี้มี overlay ด้วยครับ
ฮะ
สักครู่อ๋อโค้ดโค้ดน่าจะมี protect
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลุยแป๊บนึงพี่ขอขอ
ทีละเคส
ขอขอพี่พี่ว่านกับพี่ต้าเขาจะไม่ได้ปวดหัวพี่พี่ต้าครับมัน
ผมเคลียร์ เค SMD ก่อนไงว่าไอ้ที่พวกน้องๆพูดกันเพราะว่าจุดเริ่มต้นก็มาจากที่เขาพูดว่าสูตรดำ
มากันเยอะเลย
อ่าใช่ครับ
เลยมากันมืดเลยแล้ววันนี้แล้วคราวนี้ตอนก็ถามกลับไปแค่ว่าแล้วคือมาดูไม่ได้หรออะไรเงี้ยแล้วเขาก็พูดสวนกลับมาประมาณนั้น เด้งกลับมาแล้วคราวนี้น้องๆในแก๊งก็เลยรู้สึกไม่โอเคก็เลยพูดจาอย่างตามคลิปที่พี่ต้าโดนส่งไป
เอาไม่เป็นไรตรงนี้ถ้าเผื่อคุยเรื่องเล่นปุ๊บแต่แต่เรื่องไอ้คำพูดถ้าเผื่อเขา
อ่าได้ครับพี่ลองตรวจสอบดูก่อนก็ได้ครับ
เขาคำพูดของเขาเป็นเชิงหาเรื่องเราระหว่างมี story เนี่ยเขาก็จะโดนปรับแต่ถ้าเขาเป็นคำพูดที่มันปกติเช่นแบบเออสูทดำมากันเยอะเลยผมถ้าผมมองว่าปกตินะเสียไม่ได้ก็จะโดนปรับแค่นั้นเอง
โอเคครับพี่
แล้วก็
เอา
ทีนี้เอาเรื่องรี่อ่ะ
เอาเรื่องรี่ก่อนก็ได้ครับพี่
ไม่เดี๋ยวทีละอัน
ก็ขอพรุ่งนี้สองทุ่มครึ่งได้ไหมครับพี่
แล้วมันเทสครับพรุ่งนี้สองทุ่มครึ่งฮะจริงๆมันก็เป็นเวลาสภาแหละ
สองทุ่มครึ่งได้ครับ
โอเคครับ
ห้าไฟห้า M พรุ่งนี้สองทุ่มครึ่ง
ได้ครับพี่
พี่ต่ออยากเล่นยี่สิบ M ไหมครับ
อุ้ยเอาห้าพอห้าพอเอากดตามกดตามเกณฑ์พอน้องเยอะไป
โอเคครับใช่
น้องชายโอ้ยยี่สิบ M เลยเหรอเอายี่สิบ M นั้นมาเล่นโป๊กกันดีกว่าสนุกกว่าเยอะ
ผมเพิ่งแพ้เพิ่งเพิ่งแพ้พี่มาด้วยอ่ะ
โอ้ยโอ้ยเพิ่งชนะโค้ดมานี่ได้ได้ตั้ง ห้า M ก็เอามาเล่นกันนี่แหละหนุกๆเนาะพี่ต้าเนาะพี่อ้วน ห้า M เนาะ
ถ้า ห้า M
เออ
มันอันนี้ไม่ได้ก็ ห้า M ดีกว่า
พอแล้ว
ได้ครับได้ครับ
อ่ะห้าไฟ ห้า M วันนี้สองทุ่มครึ่งใช่ไหม
พวกมั่นใจเดี๋ยวผมดัดเดี๋ยวผมดับเองเอาให้พอไม่ต้องเยอะขนาดนั้นผมบอกแล้วแค่นี้พอน้ำจิ้มยังน้ำย่อยอะไรนะครับไฟรถปกติแหละครับปกติเลยครับชนอะไรปกติเลยของ
ของ
อ่าให้กิจให้กิจเลยครับได้ครับ
พี่ต่อพี่
เลขสี่สี่
ครับ
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวสกายเอา อี พี แทนพี่หน่อย
พี่เค้กอยากเล่นด้วยนะพี่
สกาย อี พี
แทนใครมันมันมันแทนใครได้บ้างเอ้ยกิจกิจ
ตอนนี้
กิจคนคนพอป่ะถ้าคนไม่พอเอาคนชื่อเค้กมาเล่นได้นะ
ใช่ไหมครับ
ไม่ถึงอะไรครับตอน
คนเราอะหรือครบแล้ว
นะน่าจะครบแต่ตะกี้ขอดูย้อนหลังของตอสแป๊บนึงเขาจะได้แก้แก้ต่างเรื่องที่พัน
ได้ได้ได้น่าจะน่าจะครบแล้วครับรอ story หน้าได้ไหมเราเราเราบอก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ผมก็อยากเล่นกับคนในอาร์
เดี๋ยวพี่
อ๋ออ่าอ่าเข้าใจครับเข้าใจ
ให้ของเรียบร้อย
มากี่คนอ่ะถ้าจะมาเล่นมากี่คน
เชิญ
มาคนเดียวผม
เอาเบอร์เบอร์เบอร์หน่อยพี่
เบอร์เบอร์
เอา RR ก็ไปเล่นอยู่ในมอนเฮดถูกไหม
ให้เขา
ไดมอนเฮด
เขาจะยอมรับสภาไหมครับ
เป็นเมนไม้
อ๋อเมนไม้
ใช่ใช่พี่พี่เคเขารู้ไงเขาก็เลยบอกว่า
เมื่อกี้คือที่
อ๋อก็ว่าอยู่ทำไมถึงเขาอยากเล่น
เขาอยากเจออะไรเจอเจอกันเองอะไรอย่างงี้
พูดกับใครครับพูดกับใครครับ
กูกูนึกว่าเสียไม่ได้ยืนห้าคนเขายืนสองคนเมื่อกี้ได้ยินเหมือนกันได้ยินเหมือนกัน
ไม่
ยี่หกยี่หกมาแล้วพี่
ก็เลย
พูดอะไรครับ
เขาจะมาสกอร์
โอเคครับ
เดินออกไปพูดอะไรครับข้างหลังได้กดวอลหรือเปล่าพูดกับใครครับพูดกับใครเมื่อกี้เดินออกไปออกไปพูดครับ
หรือก็มีโปรเทคอ๋อ
หรือดูโปรเทคดีกว่าอยู่ต่อหน้าสภาเขาไม่ยอมรับเลย
น่าจะดิ้นยากเพราะว่า
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้เขาตรวจไป
หลังจากที่เราพูดแล้วแล้วก็
ตอนแรกผม
โอเคครับโอเค
ก็เลยหันไปมอง
เราก็พูดกัน
ให้เขาไปดู
มันน่าจะหมายถึง
ว่าคุณดูว่าคุยอะไรกัน
พวกผมมาสองคนแล้ว SMD ห้าคนแล้ว
มันมากกว่าห้านะว่าตอนที่พูดอะผมหันไปมองอยู่จริงๆ
นี่ครับนี่ครับ
ผมก็เลยคิดว่าเขา
มาเพิ่มมาเขาเหมือนเพิ่งมาเพิ่ม
ฮะ
มายืนหก
ไม่เขาพี่ต้าครับงั้นเขาบอกเขาคุยในวันนี้โกหกนะ ขอเดินออกมาผมมีผมส่งโอเล่ดีกว่าจบ
เอาไอ้
เอออ่ะพี่ต้าครับของผมเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะครับพี่วัน
การอะไรครับ
เรียบร้อยครับ
อ่าโอเคครับ
เรียบร้อย
เอาไอ้อ่ะแต่ถ้าเผื่อเรียก เอ็ม ดี มาคือเรียกมาปรับอ่ะไอ้รู้เลย
ผมต้องผมไม่ได้ต้องการอะไร
ได้ได้ได้ครับได้ได้ได้ครับพี่
เรียกก็คือรู้แล้วล่ะมาเตรียมเงินไปเลยล้านหนึ่ง
โอเคได้ครับพี่
ไป เอ็ม ดี ไป
ครับขอบคุณครับพี่ต้าขอบคุณครับพี่อ้วนขอบคุณครับอ่ะหลุยโดนอะไรอะน้อง
ผมไม่ต้องการอะไรแค่ผมยืนเมื่อกี้เขามาพูดแซะผมเฉยๆผมก็เลยจะแจ้งครับ
แซะอะไรล่ะ
เขาบอก
แล้วผมจะแซะได้ไง
ห้าสองครับ
มูลมันก็ไม่มีอ่ะแล้ว
ไอ้แล้วห้าสองคือ
เอ้ยหลุย
เล่นมาเหรอ
ใช่ครับเอ้ยหลุยหลุยหลุยถ้าหลุยไม่มีหลักฐานไอ้นี่นะหลุยหลุยมีหลักฐานไหมไปพูดมั่วซั่วไม่ได้นะ
มีครับพี่แล้วเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาถอยออกไปกดวอลพูดแต่ว่าไม่มีไม่มีได้กด
เอางี้เอางี้หลุยก็ลองส่งหลักฐานให้พี่อ้วนกับพี่ต้าเขาตรวจสอบสิเรามีโปรเทคอะว่าเขาพูดจริงหรือเปล่าเมื่อกี้เขาบอกเขาไม่ได้พูดอะ
จะโดนคูณไหมครับพี่ต้า
มันไส้มึงครับ
ไม่ผมถามผมถามหลุย
ต้องสอนเขา
โอเคครับพี่ขอโทษครับ
ยิ่งพูดยิ่งจะเข้าตัว
แก๊งเดียวกันนะป่ะ
เฮ้ยแก๊งอ่ะเอ้าอะไรเนี่ยมาพูดกับผมว่าแก๊งเดียวกันเนี่ยผมงงเนี่ยไม่ก็คือน้องมันไม่มัน
แก๊งเดียวกันนะพี่ผมยืนอยู่เขามาแซะผมนะ
อ่าเยอะเยอะ
เอ้าอย่างนี้คืออะไรเนี่ยครับ
เอ็มดีออกไปก่อน
ไม่ไม่ไม่ผมผมงงเนี่ยเขาแซะผมว่าแก๊งเดียวกันคืออะไรครับพี่
ก็อาจจะดูสีเห็นสีสี
โอ้ยพี่โหพี่ต้าพี่ต้าพี่ต้าก็ดูดิหลุยก็อยู่แก๊งอะไรผมอยู่แก๊งอะไร
ได้หลุยต้องหลักฐานไปเลยครับห้าสองผมสงสัยอยู่เมื่อกี้ผม
ใช่เพราะปากผมซิ่งไปแซะคนอื่นเอง
เขาพูดเลขอะไรวะ
แล้วผมได้เดินเข้าไปพูดกับหลุยอะครับไม่ได้เดินนะ
เฮ้ยหลุยไม่ต้องไปตอบแล้วหลุยส่งหลุย
ส่งมาเลยเดี๋ยว
ส่งไปให้พี่ต้ากับพี่อ้วนเขาดูเออ
จริงๆไม่ต้องส่งเมื่อกี้กูได้ยินปรับเลย
ฮัลโหล
สกอร์นะ
พี่กิตพี่กิต
ห้าแสนแล้ว
ให้พี่ต๊อด
ปั๊บแก๊งมีโปรเทค
พี่ต๊อดอยู่อยู่
ไม่มันไม่ไม่ไม่
ไปแล้วนะหลุย
คุยไปแล้วอ่ะ
ไม่ไม่ฟังฟังก่อนสิเราไปคุยกันแต่ว่า
อ๋อเหรอ
สล็อตเราเต็มอยู่นะต่อให้พี่เปาออกไปอ่ะ
ใครใครนะ
ไม่ไม่ไม่สล็อตเกินคือพี่เปาแค่นั้นครบง่ายๆจบเลย
คือแค่นั้นครบแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
เรา
ไม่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 ต้องไม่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 ต้องเอาเซตเราเลยเอาเซตเราเลย
โอเค
ไหวเราคิดว่าน้องๆเราไหวอยู่แล้วไหวเขาเอามาได้เขาไม่ได้เอามาตลอดหรอกเชื่อผมเถอะเอามาเอามาได้ตลอดก็นั่นแหละก็ให้เขาเล่นไปแต่เขาเอามาเออไม่เขามาช่วยเล่นได้
ไอ้นิกมันบอกอยากได้
อยากได้แล้วแล้วแล้วใครจะออกแทนอ่ะมันไม่มี
มันไม่ทันแล้วมันปลดไม่ได้
ไม่ทันแล้วมันปลดไม่ได้แล้ว
ไม่มันไม่ใช่มันไม่ใช่ปลดไม่ได้คือ
เออ
ว่าสล็อตเราเต็มแล้ว
เราเต็มแล้วเราเต็มเอียดเลยคือคนหลักหมดเลย
พี่เปาอ่ะคือสล็อตที่เป็นสล็อตพิเศษเข้าใจไหมน้องที่มาเล่น